Y'all come look at this.
มอม <laughs> มอม แม่หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
เอ้าดิกเหรอวะไอ้เหี้ย
มันคืออะไรวะเฮ้ยอันนี้เปล่าเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้กะจะระบาดไง
ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตเอ้ยมองมาไม่ได้รู้ว่าปราสาท นึกว่าบ้านนึกว่าปราสาท
มันต้องว่าแบบเซียนๆหน่อยโอ้
ไอ้เหี้ย นึกว่าวัด นี่นึกว่าวัด ไม่เป็นคิดว่าเป็นเจดีย์ไม่โคตรเหมือน
เฮ้ยเรา
ต้องถือว่าเส้นกบ
อะไร
อะไรดีวะมันคืออะไรวะเฮ้ยอันนี้นะกันอันนี้คือแบบทุกคนน่าจะชอบอ่ะ
ไงต่อครับ
อันนี้ของ Snoop Dogg Snoop Dogg
อืม
Snoop Dogg อันนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่
ดูธรรมะธรรมโมมั่งดีดูปรัชญาคำคม
ไม่ใช่
นี่มันยากไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอันเนี้ย อันนี้นะ ของ Snoop Dogg อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
วีดเหรอ
อ่ะอันเนี้ย แล้วอะไรอยู่ข้างบนเวลาดูดอะเวลาดูดอะก็คืออะไรวะ กูว่าอะไรกับกูวะเนี่ย
รู้นะมันคืออะไรแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นคำว่า
เอาใหม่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  เนี่ยนะมันเป็นเส้นอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเส้นอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จะว่าอะไรแล้วให้คนเข้าใจแหละ มันยื่นเหมือนเงี้ยมันยื่นเหมือนเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วอะไรมันออกมาน่ะเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยอะไรวะน้า
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้น่าถูกแล้ว เฮ้ย เก่งจริง อะไรคุณเร็วไอ้น่าได้แล้วนะ อันนี้นะอันนี้นะของ Snoop Dogg อะ Snoop Dogg อะ เอาใจเปล่า
อ๋อ
ได้ยังได้ยัง กูจะได้
ควัน ไม่ได้ว่าเป็นวีดเนี่ยซีเบอร์การ์ตูน
เดี๋ยวแหวนานวาดเว้ย มาเลย
แต่ปรากฏว่าต่อก็เป็นยังไงต้อง
อะไรกันนะโอ้สามพยางค์ฮะตอบไปเลยฮะมันต้องเป็นอย่างนี้อ้าวก๊อตอ่ะไม่ถูก ฮะนี่บอกว่า ล็อก ไม่ถูกเฮ้ยอะไรวะ มันคืออะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ขา
ไม่ใช่ใครขาเฮ้ยนี่ยูโฟ UFO เอาไม่ใช่ UFO ไม่ใช่เหรอวะ มันคืออะไรวะนั่น ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร อะไรวะ ก๊อกอะไรคือก๊อกวะก๊อก18นะเฮ้ยอีมีอี ไม่ใช่ฮีไม่ใช่ฮี ไม่ใช่ฮีอ๋อรู้ละรู้ละ
พึ่ง พึ่ง พึ่งพึ่ง พึ่ง
เบสเบสแน่นอน
พึ่ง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 เกมพึ่งมาวะ
มันต้องเบสต้องตัวเบส ถูกจริงด้วย ให้เราออกอะไม่รู้เรื่องอะ
เดี๋ยวยังไม่ว่าแปลก่อนแป๊บนึงมันคืออะไร
แปลก่อนแปลก่อนตึงโอเคโอเค เรา
อ๋อ
รอ
รู้แล้วรู้แล้วโอเค
ไอ้ โอเค
งงอยู่
อังกฤษเกรด4ว่ะเฮ้ยอะไรวะคืออะไรวะ
ฮอบบี้ฮอบบี้
อะไรวะรอ
R O
หล่อพ่อ อะไรวะ
มัน
หลบ อ๋ออันนี้ปะวะเฮ้ยมันเรียกว่าอะไรไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเขียนยังไงวะอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ศิลปะครับตึง รีบอนคืออะไรวะ
ลบคุณ เติม คุณเติมตัว B สองตัวคุณก็ถูกแล้ว
อ๋อรู้แล้วละไอ้กูรู้ละ
เฮ้ยโอเคถูกละ
ไอ้เหี้ยเขียนยังไงวะ
<laughs>
เออถูกแล้วที่ คือคนอิตาลีว่ะเอาไววะแล้วอะไรคืออิตาลีวะคนอิตาลีชอบแดก อะไรวะอ๋อ มาต้องนี่แน่นอน ดูทุกคนดูนี่ ทุกคนดูอิตาเลียนอิตาเลียนหูแว่น อิตาเลียนหูแว่นคนอิตาเลียน
เร็ว
เฮ้ยพี
มันคืออะไรวะ
มันคืออะไรวะ เฮ้ยพีชไม่ใช่เฮ้ยอันนี้พวกถูกปะวะ
พิซซ่าฮอต
นี่ได้ว่า
พิซซ่าฮอตไอ้กระถูกแล้วกระถูกแล้วกระถูกแล้ว
โอ้พิซซ่าฮัทโอ้ฮอตไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
มาอันนี้ง่ายๆเลย ใครๆก็รู้อ่ะ
โหง่ายเกินง่ายเกิน1 2 3 4
แบทแมน
ไม่ได้เก่งอย่างซุปเปอร์แมน
เฮ้ยที่น่าชอบมีอ่ะที่น่าซื้อไม่บ่อยอ่ะ
คืออะไรวะ
ที่น่าซื้อไม่บ่อยอ่ะ ยังรีวิวให้เราดูเมื่อวานเลย นะ
ไม่รู้เลยซื้อบ่อย
อะไรวะ
ซื้ออะไรจังวะ ถูกจริงด้วย